สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง ทางช่องสังวาลพารวยครับผม วันนี้ มีแนวทางครับผม มีแนวทางโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับผม จาก ปู่ขาวยาวแปดศอกครับผม เอฟ ซี ศรีสะเกษครับ มีแนวทางดีๆเด่นๆ เอามาฝากพี่ตอนน้องครับผม เอาพี่น้องกองไปสุขุทุกคนครับใครมีโชคมีลาภมันหมานนำมา อาจารย์แมวนะครับเนาะ มื่อนี้ได้มาแล้วครับผมสีหนุ่มศรีสะเกษส่งมาให้ผมแล้วครับ ว่าสิได้ตัวใดครับ มาเบิ่งกันเลยครับผม มาเบิ่งกันเลยครับผมว่าได้ตัวใดเนาะครับเนาะงวดนี้ของปู่ขาว ยาวแปดศอกครับผม เอฟ ซี จากศรีสะเกษส่งมาให้ครับผมเป็นแนวทางครับ หลังจากที่หลุด เป็นนานหลายงวดแล้วครับผม กลับมางวดที่แล้วครับ ผมก็ดูแล้วครับผม สี่สามสามสี่เข้าครับผม แต่ผมไม่ชอบครับ ก็เลยไม่ได้เอามาลงช่องให้ครับผมวันนี้ ตามใหม่ครับ เอฟ ซี จากศรีสะเกษครับผม เอฟ ซี จากศรีสะเกษ ปู่ขาวครับ องค์ปู่ขาว ยาว ยาวแปดศอกครับ อาจารย์แมว มีเลขฝันของอาจารย์แมวด้วยครับผม มาดูกันเลยครับ เอ่อ ภูขาวนะครับเนาะไหมา หางเดียวครับผม บนหางเดียวสามตัวครับ สามหกสี่ครับผม เลขสองตัวครับ เลขสองตัวล่างครับผม ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ กับสองสี่ครับ เน้นตัวนี้ครับผม เน้นสองสี่ล่างครับผมสองตัวล่าง ล่างกันบนก็ได้ครับเลขไม่กี่หางครับผม สามตัวครับ สามหกสี่ ตัดเล่นนะครับพี่น้องครับ ตัดเล่น ก็จะได้หกสี่หกสี่สี่หกครับผมกลับตัวด้วยเด้อพี่น้องครับ หกสี่ สามหก สองหางครับผม สามสี่สี่สามคงไม่ออกอีกเนาะพี่น้องครับ เน้นตัวนี้ครับ กลับตัวด้วยครับผมบนล่าง ก็ดีครับผมเพราะว่าเลขไม่กี่ตัวเนาะ กันบนกันล่างพี่น้องเลขฝันครับผม อาจารย์แมวฝันเลขฝันครับ แปด หก สามก็จะตรงกับตัวนี้ครับผมสามหก สามหกหกสามครับ นี่เลขฝันครับผม บนกันล่างครับ ตรงวันที่ครับผม สิบหก ทค ธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ โศกๆมันหมานครับผมวันนี้ โชคโชคมันหมานกับปูเด้อสาธุสาธุ เลขปูก็จะมาตรงของผมครับผม ตรงกับสูตรของผมเลยครับ ที่ผมฟันไว้ให้ครับ พี่น้อง ผมฟันรอบสุดท้ายโค้งสุดท้ายครับนี่ หกสี่ กลับตัวด้วยครับหกสี่สี่หก บนล่างครับกันไว้ด้วย ตรงกันเลยครับผม แต่หกสามผมไม่มีครับนี่ ผมเน้นให้ครับ ผมชอบ หางนี้ครับ เอาไปให้ เอฟ ซี เอาไปพิจารณาดูครับ ถ้าชอบก็จัดครับผมขัดก็ผ่านเนาะ ขอให้ได้เฮครับผมงวดนี้ ขอให้มีโชค มีชัยไปกับปู่ครับผมสาธุสาธุเด้อปู่ คือมาตรงกันแต่นอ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  ข้างล่างแต่ข้างล่างผมมีสามหกครับ พี่น้องสามหกสี่หก แต่ปู่ แต่เลขฝันปู่ ก็มาได้ครับผมตามเด่นเอาครับเนาะใช้พิจารณา วิจารณญาณในการรับชมครับผม เลขมีเข้ามีหลุดครับเผื่องวดนี้จะเดินครับผม เผื่อได้เงินใช้เที่ยวปีใหม่ครับ ฝากด้วยครับผมฝากช่องด้วย ช่องสังวาลพารวยครับผมช่องเล็กๆครับผมกำลังจะเติบโตครับผมพี่น้องฝากสนับสนุนด้วยครับเด้อฝาก กด subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับผม มีแนวทางดีๆเด็ดๆจะมาฝากครับผม ทำเต็มที่ครับ ขอให้เข้าครับผมวันนี้ ขอให้ปังๆครับ หลักร้อยผมมีเนาะพี่น้อง มีศูนย์มีหนึ่งมีแปดเด้อพี่น้องครับหลักร้อย จับแซวครับ งวดที่แล้วก็เข้าครับผมหลักร้อยแต่ผมไม่ได้ลงครับ เลงอย่างเดียวครับผมแต่ไม่ได้ลง <laughs> งวดนี้ จับ หนึ่งกับแปดครับผมหลักร้อย อ่ะ แคปหน้าจอครับผมพี่น้อง ขอให้มีโชคมีชัยกับช่องสังวาลพารวยเด้องวดนี้พี่น้อง กล่องไม่ค่อยตรงครับ อ่า ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมขอบคุณมากมายครับผม เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันนะครับงวดนี้จับจองลอตเตอรี่ไว้ครับผมสวัสดีครับ